สวัสดีเพื่อนๆคอบอลในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ จอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับ ก็กลับมาเจอกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ผมก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามครับที่ Facebook ครับดูบอลหลังบ้าน แล้วก็ที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับ ผมก็จะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ครับในวันพุธอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอเลือกไปที่คู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับบียาร์เรอัล ทีมอันดับสี่จากพรีเมียร์ลีกครับเจอกับทีมอันดับสิบเอ็ดจากลาลีกาสเปนนะฮะ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับสำหรับแมนยูกับบียาร์เรอัลครับอยู่ร่วมสายกับยังบอยและอตาลันตานะครับก็อยู่กันในกลุ่ม F นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งไปแล้วหนึ่งนัด แพ้ไปหนึ่งเกมครับมีศูนย์คะแนนนะครับโดยแพ้ให้กับยังบอยนะในเกม ก่อนหน้านี้นะครับส่วนบียาร์เรอัลครับอยู่อันดับที่สามครับมีอยู่หนึ่งคะแนนครับนะฮะนัดที่แล้วนี่ก็เสมอกับอตาลันตามาสองประตูสองนะครับ คู่นี้เราไปดูสถิติกันหน่อยครับ เรามาดู head to head คู่นี้กันหน่อยนะครับนับย้อนกลับไปห้านัดหลังสุดครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งบียาร์เรอัลครับชนะไปหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ที่เหลืออีกสี่เกมเนี่ยเสมอกันหมดเลยนะฮะและแมนยูครับยังไม่เคยเอาชนะบียาร์เรอัลได้เลยนะครับในห้านัดหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันห้า เลยทีเดียวนะครับพอเรามาดูสถิติแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติที่น่าใจหายนะไม่น่าเชื่อว่าแมนยูยังไม่เคยชนะบียาร์เรอัลได้เลยนะครับเรามาเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับแมนยูชนะไปสองแพ้ไปสามเกมครับเป็นผลงานที่สวิงของโอเลกุนนาร์โซชานะนะครับผลงานไม่คงเส้นคงวาเลยครับเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะนะ ส่วนทีมเยือนครับบียาร์เรอัลครับ แข่งห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับชนะไปหนึ่งเสมอสาม แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเป็นเกมที่แพ้ในนัดกระชับมิตรนะนะครับก็ต้องบอกว่าบียาร์เรอัลนะครับผลงานยังไม่เปรี้ยงป้างนะแต่ว่าก็ยังดูดีในระดับหนึ่งนะครับซึ่งนัดล่าสุดเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยก็ไปยันเสมอมาดริดมาได้ศูนย์ประตูศูนย์นะนะครับสำหรับบียาร์เรอัล เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับเริ่มจากเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้เนี่ยโอเลกุนนาร์โซชาก็ อาจจะปวดหัวเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากอาจมีบางตำแหน่งที่ต้องสลับผู้เล่นสำรองลงมาเล่นแทนนะครับ ส่วนในรายของผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยแมนยูก็จะมีมาคารัตฟอร์ดครับอามัดดิอาโล แฮร์รี่แม็กควายนะครับ แล้วก็อารอนวานบิสก้าเนี่ยรายนี้ติดโทษแบนนะครับ แล้วก็ในรายของลุคชอเนี่ยอาจจะต้องเช็คความฟิตนะครับ และไม่แน่อาจจะเป็นโอกาสของอเล็กซ์เตลิสนะครับในวันนี้ ส่วนความพร้อมด้านอื่นเนี่ยคาดว่าโอเล่วันนี้เนี่ยน่าจะยังคงส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงล่าตะข่ายนะครับ โดยมีตัวสนับสนุนในแนวรุกอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดส เมสันกรีนวูด และก็วันนี้อาจจะเป็นโอกาสของเจดอนซานโชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมิยาริวครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีแน่ๆนะครับซามูเอล ชุกวูเอเซ่ เยเรมี่ ปีโน่ เคราดโมเรโนศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับ แล้วก็ดานิเอล ราบานะฮะ ส่วนในรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นฟองซิสโกโกแลงนะครับ ส่วนความพร้อมในด้านอื่นของบิยาริวฮะที่มีกุนซืออย่างอูไนเอเมรี่เนี่ยก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ นอกจากที่จะขาดศูนย์หน้าตัวหลักของทีมอย่างเคราดโมเรโนเนี่ยคาดว่าจะส่งผลกระทบอย่างแน่นอนในเกมวันนี้นะครับ เรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ วันนี้จะมีเดวิดเดเคอาลงเฝ้าเสาครับ แนวรับสี่คนครับจะใช้ดิเอโกดาโล วิกตอร์ลินเดเลฟ ลาเฟลวาลา แล้วก็อเล็กซ์เตลิสครับ กลางรับสองคนครับวันนี้แมนยูจะใช้ปอลป็อกบาจับคู่กับเนมันยามาติด กลางรุกสามคนครับวันนี้จะใช้เจดอนซานโชบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็เมสันกรีนวูดครับโดยจะทิ้งหน้าเป้าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดลงล่าตะข่ายครับผม ส่วนทีมเยือนครับเบียร์เรลครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเกโรนีมิโนลูยี่ครับแนวรับสี่คนครับจะใช้ฮวนฟอยลาอูอันบิโอ ปาอูตอเลส อันฟังโซ เปดาซานะครับตรงกลางสามคนครับจะใช้เอเดียนกาปู ดานี่ปาเลโค มานูติกรอสสามประสานแนวรุกครับจะใช้มอยส์โกเมส ปาโกอันเคแซ อานาลดาจูมานะครับผม เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแมนยูกับบียาร์เรอัลเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนกับ รีแมตช์นัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับและแมนยูฮะก็รอชำระแค้นกับบียาร์เรอัลนะครับซึ่งต้องกลับมาวัดกึ่นกันอีกครั้งหนึ่งครับระหว่างโอเลกุน่าโซชากับอูไนเอเมรี่นะครับเรามาดูฟอร์มปัจจุบันของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าฝั่งปีศาจแดงเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มค่อนข้างจะสวิงนะไม่คงเส้นคงวาครับเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวนัดนี้เล่นดีนัดนั้นเล่นไม่ดีคือเดายากมากๆครับเนื่องจากแมนยูครับตอนนี้เป็นทีมที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวส่วนใหญ่ในการเข้าทำนะครับเรื่องระบบทีมทีมเวิร์กเนี่ยยังไม่มีให้เห็นมากนักนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับที่ผ่านมานะฮะบียาริวใน เจ็ด เกมหลังสุดนะพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับยกเว้นเกมนัดอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เสมอกันซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับของบียาริวนะครับนั่นบ่งบอกถึงแผงรับของทีมเนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยนะนะครับแล้วก็เป็นเกมล่าสุดที่ไปเสมอเรอัลมาดริดที่ซานติโกเบอร์นาบิวเนี่ยบ่งบอกอีกหนึ่งข้อก็คือเกมรับของบียาริวยังดูดีนะครับแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักนะเมื่อลองดูทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาเจอทีมที่เล่นเกมรับแน่นๆเนี่ยฮะที่เจาะยากๆเนี่ยแมนยูก็จะเป๋ไปเหมือนกันนะนะครับและอาจจะโดนจังหวะโต้กลับของบีริวเนี่ยเล่นงานได้นะครับผมมองว่าวันนี้ครับแมนยูเจองานหนักอย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ทีมเจ้าถิ่นนะจะต้องการแต้มอย่างมากในเกมวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามองภาพรวมๆนะครับและก็สถิติที่เจอกันเนี่ยบียาริวค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะวัดกันที่เกมรับของทั้งสองทีมนะครับว่าใครจะเหนียวแน่นกับกันฉะนั้นเนี่ย เรทราคาวันนี้เปิดมาแมนยูต่อหนึ่งลูกณเวลานี้นะครับถ้าเรทราคาต่อมาหนึ่งลูกนะผมคิดว่ามันแพงไปสำหรับแมนยูนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้นะผมขอเลือกไปที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเบเยริวฟันธงครับผม ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับทุกท่านคิดว่าแมนยูจะเปิดบ้านอัดบียาริวได้ไหมนะครับหรือว่าบียาริวจะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้ปีศาจแดงก็ลองตอบคอมเมนต์มาได้นะครับนะว่าสกอร์จะออกกันที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจอร์จดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ